Isuzu มาจากไหนอ้าวสตาร์ทเครื่องดูหน่อย อ้าวเสียงเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบแน่เลยคันนี้ อ้าวลองดู โอเค เบิ้ล ทำไมเบิ้ลไม่ขึ้นเหรอ เร่งไม่ขึ้นหรือไง เร่งขึ้นหน่อยเร่งให้ยาวกว่านี้หน่อยดิ ควันดำมาก เสียงเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบเดี๋ยวดูหน่อย เอ่อเดินไม่เต็มสูบละ พักเหล็กวัดมันเครื่องดูหน่อยดิ พักเหล็กวัดมันเครื่องดูดิ อ้าวเดี๋ยวตรวจสอบเจ้าของรถไปไหน บ่ายวันเสาร์นะครับรถ Isuzu คันนี้เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับใครเจ้าของรถ
ครับผมครับ
อ่า
ครับผมสมพรนะครับ
รถเดินไม่เต็มสูบนานหรือยัง
รถ ก็นานแล้วครับ
เขาวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ครับก็วิ่งส่วนมากผมจะจอดอยู่บ้านแล้วมัน มันไม่กล้าวิ่งไปไหนนะครับคือมันสั่น
รถคันนี้น้ำแห้งมาหรือเปล่า
เคยน้ำแห้งครั้งหนึ่งครับแล้วก็ให้ช่างเขาทำมา
ทำมาแล้วด้วยเครื่องยนต์
ครับผม ครับ
ทำเครื่องหมดไปเท่าไหร่
สามหมื่นกว่าบาทครับ
สามหมื่นกว่าบาท
ครับผม
เครื่องยนต์เดินอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
อ้าวแล้วเขาเขาไม่แก้ให้เหรอ
ไปหาเขาแล้วเขาเขาบอกว่ามันอยู่ที่หัวฉีดเขาบอกอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่ามันเริ่มจะลามแล้วผมก็เลยไม่ไม่ทำต่อ กลัวว่าไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียก็เลยแบบ
จังหวัดจังหวัดอะไรที่ทำ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิอย่าไปเอ่ยชื่ออู่นะ
ครับ
ลักษณะเป็นฝาสูบข้ามนะมันไม่ใช่หัวฉีดหรอกลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ
ทำมานานหรือยัง
ก็สามสี่เดือนแล้วครับ
สามสี่เดือนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ทำมาวิ่งไปได้กี่กิโล
ยังไม่ถึงห้าพันโลเลยครับ
ยังไม่ถึงห้าพันโล
ครับไม่กล้าวิ่งแล้วกลัว
แต่เขาไม่ยอมแก้ให้
ครับไปเมื่อวานนี้ก็ไปหาเขาเขาก็ไม่แก้ให้
เหรอ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบนะเรื่องนี้อ่ะ
ครับผม
ครับ ฟังที่มาด้วยแนะนำตัวเองนะครับ
ครับ อ่าผมสังเวียนครับก่อนเคยเอาไมตี้มาทำทิ้งแล้วก็เลยแนะนำน้องมา
อ๋อ
อ่ามาจากภูเก็ตดีวิ่ง ไม่ออก <laughs> เครื่องสั่นก็บอกมานี่แหละเดี๋ยวหายเพราะงั้น
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อเคยนำ ไมตี้ เอ็กซ์ เข้ามาเข้าโครงการที่นี่
ครับ ครับผม
นานหรือยัง
ก็ น่าจะหลายเดือนแล้วล่ะ
อืม
ครับ
หลังจากเข้าโครงการแล้วการขับขี่เป็นยังไงฮะ
ก็ดีครับก็เหยียบพุ่งดีครับแต่นี้เด ขั้นต่ำร้อยยี่แล้วครับเมื่อก่อนนี้ร้อยสิบนี่ก็ไปไม่ออกแล้ว
อืม แล้วน้ำมันกินมากกว่าเก่าหรือน้อยกว่าเก่า
ก็ ก็เท่าเก่าแหละครับประมาณน้อยๆจะน้อยกว่าเพราะว่าผมเติม เต็มถังก็วิ่งได้สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยโล เพราะมัน
ก็เลยแนะนำ
ครับเลยแนะนำน้องมาอ่า
น้องมา เดี๋ยวจะ
ทำหมดไปหลายแล้ว
หมดไปหลายตังค์แล้วนะแต่เครื่องเดินไม่เต็มสูบอ่ะ
<laughs> ได้หมดไปหลาย ครับ ครับ
เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ
ครับ
Isuzu ดีแม็กคันนี้นะครับหลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ เจ้าของรถได้ขับทดสอบมาแล้วนะครับเป็นอย่างไรซ่อมเครื่องมาสามหมื่นกว่าบาทเครื่องเดินไม่เต็มสูบ
ครับเดี๋ยวนี้ก็เครื่องนิ่งขึ้นครับ
เป็นไงฮะ อืม
ดีกว่าเก่าเยอะเลยครับ
อืม
ครับ
ไปภูเก็ตไหวป่ะตรงนี้
ครับแต่น่าจะไหวครับ
ให้ไปทั่วประเทศเลยตอนนี้
ครับผม
แต่ถ้ามีเงินเมื่อไหร่พร้อมก็อย่าลืมตามทำตามคำแนะนำ
ครับผมครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวกลับมา
การขับขี่เป็นยังไงความเปลี่ยนแปลง
ตาม ก็นิ่งขึ้นครับ เวลาจอดก็มันไม่มันไม่สั่นแล้ว
วาล์วก็ยันนะ
ครับผม
วาล์วมันยัน
ครับ
แล้วก็หัวฉีดมันมันมัน ปลายมันติด
ครับ
นะ จริงๆช่างน่าจะดูแลให้ตรงนี้มันไม่กี่ตังค์เอง
ครับ
ครับเอาสบายใจยังตอนนี้
ครับผมสบายใจแล้วครับ
สบายใจแล้วนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราจะติดเครื่องดูว่า เครื่องมัน นิ่งหรือยัง
ครับผม
นะอ้าวลองสตาร์ทเครื่องดูเลย สาเหตุของรถยนต์คันนี้ก็คือ ปลายหัวฉีดตันนะครับแล้วก็วาล์วยัน ขอกล้องที่ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ โดยพื้นฐานของ Isuzu จะประมาณนี้ เอาขอให้เดินทางปลอดภัย